ขันน็อตเจาะกระแทกไขสกรู ตัวเดียวจบครบทั้งภายในและนอกบ้าน บล็อกแบตเตอรี่ไร้สาย ยี่สิบ โวลต์ Together iMAX มาพร้อมกับแรงบิดสูงถึง สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร น็อตล้อจะแน่นขนาดไหนประสิทธิภาพของบล็อกแบตตัวนี้ ก็ขันออกได้สบาย ตัวเครื่องมีความเร็วรอบ สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที มีระบบกระแทกในตัว อัตราการกระแทก สามพัน ครั้งต่อนาที หัวบล็อกรูปแบบใหม่ มีรูใส่ดอกขันสกรูแม่เหล็ก ทำให้สะดวกยิ่งขึ้น ไม่ต้องใช้ตัวแปลง เหมาะกับการขันสกรูขันน็อตต่างๆ สะดวกยิ่งขึ้น มีที่เก็บดอกไขควงด้านข้าง สามารถใช้กับลูกบล็อกขนาดสี่หุนได้ทันที โดยไม่ต้องใช้ลม มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างเวลาขันในที่มืด ด้ามจับออกแบบทำด้วยยางชนิดพิเศษ จึงผ่อนคลายความเมื่อยล้าขณะทำงาน ง่ายต่อการควบคุม มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ Together ลิเธียมไอออน สอง แอมป์ถึง สอง ก้อน แบตเตอรี่สามารถใช้ร่วมกับสินค้าซีรีส์ ยี่สิบ โวลต์ Together ได้หลากหลาย มีปุ่มกดเช็คสถานะแบตเตอรี่ ภายในกล่องมีลูกบล็อกเบอร์ สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ให้ สี่ ชิ้น หัวสว่าน หนึ่ง ชิ้น ที่ชาร์จแบบ fast charge อีก หนึ่ง ชิ้น ใช้งานสะดวกพกพาง่ายประหยัดเวลา ครบจบงาน ดี ไอ วาย หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อและสอบถามได้ทาง inbox เลยครับ